มาชาย เขาเรียกชายทะเลเหรอ
เดี๋ยวหลบไปหน่อยรถ
ท่าเรือท่าเรือ วันนี้เรามา ท่าเรือ
เฮ้ยเนี่ยเธอมา
ศาลเจ้าท่าเรือศาลเจ้าท่าเรือ ที่มีเจ้าพ่อกวนอูนะฮะ องค์ใหญ่เลย
ข้ามสะพานไป ไปไหว้
ใช่ตรงนี้ก็มีที่จอด ศาลเจ้าท่าเรือเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ขนาดใหญ่และสวยงามอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตที่รวบรวมองค์ความรู้ของบรรพชนชาวจีนเป็นสถานที่ที่ผู้คนศรัทธามาขอพรให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหายเจ็บป่วยจากเทพเจ้าโปเส่งไต่เต หรือองค์หงอจิน หยินผู้มีความเชี่ยวชาญในการแพทย์แผนโบราณและสักการะเทพเจ้ากวนอูองค์เต้กุล เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ต เราจะต่อด้วยมา นมัสการที่ศาลเจ้ากระทูนะฮะ ศาลเจ้า กระทูนี่เขาเรียกเต่าบอเก่ง หรืออ่ำกระทูถือเป็นศาลเจ้าต้นกำเนิดของประเพณีถือศีลกินผักที่ภูเก็ตโดยในอดีตจะเรียกว่ากินเจโดยเริ่มประเพณีเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2368 ซึ่งนับเป็นศาลเจ้าที่อยู่คู่กับภูเก็ตมายาวนานและคนภูเก็ตนิยมเรียกศาลเจ้าแห่งนี้ว่าอ่ำกระทู้หรือไฉตึงอ่ำเป็นคำที่ชาวภูเก็ตใช้เรียกแทนคำว่าศาลเจ้าตำนานศาลเจ้าแห่งกระทู้ ว่ากันว่าในสมัยอดีตบริเวณที่ตั้งศาลเจ้าเป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในแร่ธาตุโดยเฉพาะแร่ดีบุกที่มีมากเป็นพิเศษด้วยเหตุนี้จึงเป็นสาเหตุดึงดูดให้ชาวจีนพากันหลั่งไหลเข้ามาและการเข้ามาของพวกเขานั้นก็ได้นำวัฒนธรรมความเชื่อการนับถือเทพเจ้าและบรรพชนเข้ามาด้วยจึงได้เกิด เป็นศาลเจ้ากระทู้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่เคารพ สักการะของชาวบ้านในพื้นที่